สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์รายการที่จะมาตอบคำถามของเกษตรกรทางบ้านกันนะคะ และคำถามในวันนี้นะคะ มาจากเกษตรกรกลุ่มผู้ปลูกพริกค่ะ ถามเข้ามาว่าต้นพริกเขาอะค่ะเหี่ยว แล้วก็ตายเป็นหย่อมๆด้วยนะคะพี่นก ลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ลักษณะของต้นพริกนะคะ ที่ตายเป็นหย่อมๆนะคะ เราเรียกมันว่าโรคเหี่ยวเหลืองค่ะ โรคเหี่ยวเหลืองนะคะ เกิดจากเชื้อราสาเหตุอย่างน้อยก็3ชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟทอปธอรา ฟูซาเรียม หรือว่าสคอเลเตียม
อืม
ลักษณะทั้ง3ตัวเนี่ย มันจะมีอาการบ่งชี้ในแต่ละระยะของพริกไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อย่างเช่นเป็นระยะกล้านะคะ เราเพาะกล้าพริกไปเนี่ย เราจะสังเกตว่าพริกอยู่ๆก็พับลงไป
ค่ะ
ที่โคนจะเปื่อยนะคะ จับดูขึ้นมาเนี่ย รากก็ยังขาวอยู่นะคะ แต่โคนน่ะนิ่มไปหมดแล้วนะคะอันนี้คือระยะกล้า
อืมค่ะ
เขาเรียกว่ากล้ายุบ แต่ว่าถ้าเป็นระยะที่พริกให้ผลผลิตแล้วนะคะ เราจะพบว่า ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากว่าลักษณะอาการใบเริ่มเหลืองนะคะ
ค่ะ
จากอยู่ๆปลูกก็เขียวๆนะ จะเห็นต้นบางต้นน่ะเหลืองเป็นหย่อมๆ เสร็จแล้วถอนรากขึ้นมาดูนะคะ โคนจะเปื่อย แต่ว่าถ้าเป็นสโคลเตียมอ่ะมันก็จะมีเม็ดนะคะ จุดๆนะเขาเรียกว่าเม็ดขึ้นมาเป็นคล้ายๆเม็ดผักกาดนะคะสีขาวอมชมพู
ค่ะ
บีบมันก็จะเป๊ะๆนะคะ เขาเรียกว่าราผักกาดนะคะ ตัวนี้พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย ไอ้เชื้อราเนี่ย ไอ้จากเม็ดเนี่ยมันจะกระจายโดยทั่วไป
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดจากไฟทอปธอร่าแล้วเนี่ย มันจะไม่มีเม็ดนะคะ แต่ว่ารากเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแดง หรือว่ารากเป็นสีน้ำตาลแล้วก็แห้ง รูดที่รากเนี่ยเปลือกจะยุ่ย
ค่ะ
อันนี้คือเกิดจากไฟทอปธอร่า แต่ว่าถ้าเป็นฟูซาเรียมนะคะ มันเหลืองลงไปเฉยๆเลย และลักษณะต้นจะค่อนข้างจะแห้งและกรอบ แต่ใบเนี่ยมันจะค่อนข้างเหลืองนะคะ กิ่งจะแห้งแล้วเปราะ แต่รากยังขาวอยู่ มันจะแสดงอาการเหี่ยวเหลืองเหมือนกันหมด
อืม
แต่ว่า ต้องตรวจดู ว่าอยู่ในลักษณะของเชื้อราตัวไหน
คือลักษณะการเหี่ยวเนี่ยก็คือลักษณะเดียวกันแต่ว่าเราต้องดูลักษณะรากหรือว่าการผ่าของต้นว่าเป็นลักษณะแบบไหนเพราะว่าเชื้อสาเหตุเนี่ยมากกว่าหนึ่งเชื้อ
ค่ะ
แล้วแนวทางที่เราจะป้องกันหรือว่ากำจัดโรครากเน่าโคนเน่าในพริกเนี่ยค่ะเราทำอย่างไรได้บ้างคะพี่นก
ค่ะ ในการที่เราจะป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่านะคะ แบ่งเป็น2ส่วนค่ะ ส่วนที่เป็นระยะกล้านะคะ ให้ทำโดยการใช้ราดสารนะ คือเพาะลงไปปุ๊บนะกล้าขึ้นมา2ใบนะคะ
ค่ะ
ก็ผสมสารนะคะ นีโอไฟต์บวกเมตาแล็กซิลนะคะ
อืม
ราดลงไป
ค่ะ
แล้วก็ มันก็จะโตขึ้นมา แล้วก็ก่อนย้ายก็ราดอีกครั้งหนึ่งค่ะทำ2ครั้งเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กล้ายุบนะเวลาเราลงไปปลูกในแปลง
ค่ะ
สำหรับพริกที่เริ่มให้ผลผลิตแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบว่าพริกจะเกิดอาการใบเหลืองนะคะเรามีแนวทางในการป้องกันก็คือ ใช้นีโอไฟบวกเมตาแล็กซิลหรือนีโอไฟบวกกับสับลา ปล่อยไปกับระบบน้ำหรือพ่นให้กับพริกเดือนละครั้งจะสามารถป้องกันการเกิดโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าหากว่าพบอาการของโรคเกิดขึ้นนะคะ ให้พ่นรักษาด้วยไอโซโปไทโอเลนจะเป็นการรักษาที่ได้ผลดีและก็เด็ดขาดในทุกเชื้อมากกว่า ในการเกิดโรคนะคะในขณะที่เรารักษาเนี่ย แนะนำให้พี่น้องเกษตรกรใช้ชุดบำรุงร่วมกับยารักษาด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพริกเนี่ยมันเป็นโรคเนี่ยรากมันจะเสีย
ค่ะ
โคนต้นก็คือเปลือกที่มันเป็นท่อน้ำเลี้ยงมันจะเปื่อย
อืม
เพราะฉะนั้นพริกจะไม่สามารถรับอาหารได้จากทางรากขึ้นมาทางใบได้เลย
อืม
เพราะฉะนั้นการฉีดรักษานะคะเราจำเป็นต้องให้อาหารให้กับต้นพืชด้วยนะคะโดยทางใบนะคะ
อืม
ร่วมไปกับยาป้องกันกำจัดโรคด้วยจะเป็นการทำให้พริกเนี่ยเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นและนะคะเป็นการเสริมประสิทธิภาพของสารป้องกันกำจัดโรคด้วยค่ะ
เป็นวิธีการที่เกษตรกรสามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่นกมากเลยนะคะที่มาให้แนวทางดีๆในการป้องกันกำจัดโรครากเน่าโคนเน่าเกษตรกรท่านไหนนะคะที่พบปัญหาเกี่ยวกับพืชที่ท่านปลูกสามารถส่งคำถามมาทางรายการมุมหมอพืชยูนิไลฟ์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ